อุ้ยเกาะแดงว่ะ
อุ้ย แล้วเราขอ กูสไนไปเล่นกับมึงได้ไหม
กูสิบเจ็ดนะมึงเกี่ยวซื้อซื้อได้ไหมน่ะ
อะไรนะ
จะยิงอะไรเหี้ย เอาไว้หน่อยเร็ว
อะไรกันวะเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่ได้ยินเมื่อกี้ เดี๋ยวมึงจะหลุดเล่นไม่ออก
เอาออกไป
Listen up. Got sniper ammo here.
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
Thank you. Target over there. Now you prove your worth. Thermite grenade out. Shield broken. Enemy taken out. Enemy shield.
An enemy shield. Arc Star out. Throwing Arc Star. Throwing Arc Star. Recharging shields. Good job, me. Whole squad down. Just ten seconds.
Fire. Arc star. I am taking fire. Enemy down.
Opening my heart, my friend.
That was fun. Whole squad down. Now.
I shattered an enemy shield. I'm down. Contact with right.
Reloading.
Target acquired here. I shattered an enemy's shield. New kill leader. Shorty. Bow by my pick. I'm under fire.
Buster here.
Reload.
Weapons ready. Enemy. Team targeted. Champion eliminated. No one reigns forever. Buster, over there.
Reloading. I'm under fire. I shattered an enemy's shield.
Reinforcing my Evo shield.
Fox three, launching the
Buster shield. Another fool struck down.
I shattered an enemy's shield. I shattered an enemy's shield.
Reinforcing my Evo shield.
Reloading.
My bubble shield taking a turn.
Releasing an arc star. Taking fire. Shield cracked. I've been downed. Eliminate the enemy.
Shield busted.
Care package.
Let you down. Christmas came early. Care package.
One. I shattered an enemy's shield. Reload that.
On a zip line. I am.
I shattered an enemy's. I'm under fire.
Thermite grenade.
Having the phase tear. I shattered an enemy's shield. I'm down and I'm down.
Broke that enemy. Contact with hostile.
Get behind my protector. Clamp it down so we can fight on. A little walk this way.
The enemy is moving in. Shield cracked. Enemy shield cracked. Recharging my shield.
Taking fire. Enemy shield I'm down. I need to get back in.
อย่าด้อมด้อมมองมอง
เข้ามาดิเอาเข้ามาเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาดิ มาดิ
มาดิมาดิ
มาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิ
เข้ามาดิเข้ามาดิ
มาดิมาดิมาดิ
โอ้โหโอ้โห
นี่แล้วก็เข้าใหม่นี่ไงเขาเรียกว่า step bubble
น็อกหนึ่ง
เป็นไอ้จะตายไอ้จะตายไอ้จะตาย
เอามาเข้าไปแล้ว
แม่นนักเหรอแม่นนักเหรอเย็ดแม่
อืม เฮ้ย เฮ้ย จะน็อกแล้ว จะน็อกแล้ว ผมมันกดหัวแล้วไงอือหือ
หน้าด้านนะแล้วกูหน้าด้านนะ
ก็แตก
ไอ้มันขึ้นไปเอาต่อนะ ท้ายปิด โอเค อีกสองตัวบัตรฮาวขึ้นไป
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
บัตรฮาวก็เวทไปแล้ว
จะแตกเจพี่หมดแล้วเอ้ยตัวท้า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 ยมาแล้วมาแล้ว มันเก็บเพื่อนมันเก็บเพื่อนมันเก็บเพื่อน
ดูดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ตาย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  อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่ปั๊มก่อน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  มาแล้ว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 ครับจังหวะนี้ปั๊มแล้วปั๊มแล้วยังไง
เอา เอาค่ะ
เรื่องก็มีสไนวะ
อืม นั่งกันตั้งนานไอ้สัตว์
ไปละกูปั่นเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเออไปมุ้ยไปปุยมุ้ยตกใจตกใจ
เริ่มดีเริ่มจะปั่น โอ้ยมันแม่นอย่างวะ
น็อกหนึ่ง
บางทีก็คมเกินไปเปล่า
น็อกหนึ่ง
สวย
จะน็อกสองอันละเหลือ เหลืออะไรวะวาคิลี่
บัวโถเธอ
กระโดดก่อนเฮ้ยลืม
เฮ้ย
เฮ้ยมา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 
ปาผิดวะ
แม่งไม่ถึงไอ้เหี้ย เจ็บไม่ได้เจ็บไม่ได้เขาเลือดเขาเลือด
ก็แตก
ไอ อี โอ ไอ อี โอ
จะน็อกจะน็อก
เจ็บเจ็บเจ็บ อืม ก็แตกก็แตกออกขวาพี่วันออกขวาไปแล้วออกขวาไปแล้ว
น็อก
บิวแอดอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
Apex Legends Thailand Community
เอาพี่เอาเอาพี่เอานั่นแหละนั่นแหละยัดเลยเออนั่นแหละนั่นแหละตัวเดียวเอามัน
เหลือนู่นนู่นมาฟิลิ
อะไรมึงสมัครยัง
ตัวท้ายบอลครับเดียว
สมัครไปยัง
ตาย
Five, got forty-five till she closes.
เอาหมดเอาหมดเอาหมด
เยอะอะ
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มี
หมดหมดหมด วิงแมนเหรอได้เลยเบิร์ดจัดให้
ก็แตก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 แล้วก็แตกแล้วก็แตกไปได้
น็อก
เพื่อนอยู่นี่สองตัวสองตัว
โอ้โอ้
มากระลอยอยู่นี่นะ ขอเวท
มันซ้ำเลยเหรอ
ตามเลยตาม
ตามเลย จะอ้อมหลัง โดนพิษโดนพิษโดนพิษ
กอแตกกอแตก เบกอแตกเบกอแตก
ฮามอน เอาแตก อือหื
หืม
อ
นี่นะขอร้องอย่าหยุดร้อง
อ้าวมึงวัดสูตรขนาดนี้เลยเหรอ
ดีด่านมาก
ขอบคุณอุ้ย
เยอะอย่างวะ
ก่อแรงก่อแดงก่อแดงก่อแดง
ขอโทษนะมึงเพิ่งลุกมากูขอโทษจริงๆ
Hard out, bro. You're shooting
โอ้ย
วางแม่งเลยสัตว์
โอ้ โอ้
หมด